สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้เรามา มาบุกซุ้มควานเต้ยก่อนโอ้ยเมื่อวานแบบ จะมาถามควานเต้ยว่าเขาคิดได้ยังไงแค่นั้นเลยเออ โอ้ โอ้พ่อใหญ่บุญธงเขาจุดไฟให้ฟิงด้วยนะคะนี่อากาศหนาว อากาศเย็นลมเย็น ลมแรงโอ้เห็นบุญส่งแล้วก็อยากจะหัวเราะ ยิ่งเห็นควานยิ่งอยากหัวเราะเลยนะคะสิป้าเจ้าก็ใส่เสื้อลายเท่แต่สวัสดีครับผม
ครับ
ฮะ
มื้อนี้ไฟพวกซ่อนกันสิได้ไปหาหลองหาล่ำครับ
โอ้ย
นี่ก็สิออก ออกการออกงานแล้วครับ
โอ้เจ้าก็ ไปหาสื่อเสือถึงส่งเจ้าของค่ะแต่
อ๋อพอดีมีเพิ่นฝากมาให้ครับ
โอ้มีคนฝากมาให้
ครับ
ป้า โอ้ใส่จังสีคือ ไอ้ผู้ใหญ่บ้านนี่
นี่ว่าครับ
ฮะ เจ้าสิใส่จังสีลีนะ
พอดีครับ ครับ
ป้ายเปยยังเจ้ากระเป๋าออกนะ
โบ้ครับอันนี้เป็นรุ่น โอ้ยนานแล้ว
เจ้าใหญ่เราเจ้าก็ยังไม่ขี่หมูกเนาะโอ้ยเจ้าดิ ฮะ
หนาวครับ
เจ้าหนาว
ครับหนาวครับ
คอยบอกแล้วว่าให้เจ้าเอาเมียเอาเมีย
กินของเข้าไปครับกินของเข้าไป
ฮะ
กินของเข้าไปครับกินขนมมาครับ
กินแล้วคนอยากกินเขามากินขนมจังใด
มาม่าก็มีครับครับ อืมคือไปทางไหนเนาะครับมึงครับ
ฮะนี่มาทางนี้เลย
อ๋อ
โอ้ย คอยนี่มักเสือลายเจ้าเลยนี่
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวไล่ พม่าครับนี่ครับ
<laughs> เมื่อหมู่บ้านข่อยเมืองคลิปเจ้าไหม ที่เจ้าเอา บุญทรงไปฟัน ไปฟันดาบนำทองคำนี่
ครับ
เจ้าคิดได้เนาะเจ้าเนาะฮะ
คุณส่งกับพวกกูนา เล่นออกเขาอยู่ประกาศเขาว่าเล่น
เจ้าก็มึง ของเพิ่นได้ไปย่างพุ่นสร้างเพิ่นใหญ่สร้างเจ้าของหน่อยโอ้ยเจ้านี่กันข่อยเป็นบุญทรงนะข่อยสิเทเจ้าลงหมดนั่นเลยข่อยก็สิเล่นอ้อมหมู่บ้านให้เจ้าเล่นตามข่อยนี่ล่ะนี่
คุณส่งคนอยากเห็นที่สันแล้วครับผมว่า
โอ้ย นี่ความคิดเจ้าแต่ละ แต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่โอ้เจ้าสุดยอดเลยเนาะ
เมื่อล้างคันว่าไพ่โคกไอ้
ฮะ
เศร้าตรงมันก็สิเอาไปหยอกไพ่โคกอยู่เพื่อครับ
โอ้ย
สิฟันดาบของคนอ่อนจะเสียครับใส่ว่า
เจ้าเจ้ายังบ่เข็ดอีกนะ
ยักยัก
โอ้ยยังบ่เข็ดอีกเนาะ หนาวแล้วคือว่าหามงหาเมียมาโกดฮะ
โอ้ยยาเลยพี่ หนีร้ายหนีร้าย
โอ้ยจังไดก็ข้าม ข้ามแก้มบุ๋มไปให้ได้ก่อนเด้อแก้มบุ๋มเขาบ่ยอมเด้นั่น
อืมรอทา
ฮะ
ตัวว่านั่น มันขึ้นเบิ่งคลิปเนาะ
เออ
ว่าสิมีน้องอยากเป็นน้องเนาะเฮ้ยจะตีเลย
เออ
เออมันไม่อยากให้พี่ว่าพี่
ฮะ
มันไม่อยากให้ดอกว่า
โอ้ยเพิ่นจังสั่นเลยเพิ่นยันตกกระโปรงเพิ่นว่า
อืม
อืม
เป็นเป็นยังก็เด็กก็เด็กว่าแต่เป็น เอาเป็นเด็ก
ไอ้ พ่อแม่เขาเลิกกัน
โอ
เอ้อก็เลยสงสารเด็กน้อย
มีปัญหาทางครอบครัวเนาะ
เออ
ตัวนี้กัน
พอมันก็จังสั่นเลย ก็วัยรุ่นเนาะ เมาเหล้าเมายาติดยงติดยา ทางนี้ก็ทางน้องสาว ควันออนเขาก็เลยเอามาแล้วก็ เอามาก็บ่มีผู้ใดเลี้ยงบัดนี้
ครับ
เออบัดนี้ก็เลยเอาไปให้ย่าย่าเขาก็บ่ค่อยมีฐานะอีหยังจังซี่เนาะย่าเขาก็
อืม
มีผัวใหม่จังซี่นะเออ
ครับ
ก็เลยเว้านำปรึกษานำเฮากับทิดออกก็เลยปรึกษากันว่าเอาจังใดดีหยังจังซี่นะสงสารเด็กน้อยเนาะ
ครับ
เออมันอยู่บ้านไกลๆกันพอยามแม่มันกลับมาจังซี่ก็ได้เห็นหน้าเห็นตาเขาก็
แม่นนี่พี่
เขาก็ยกให้นั่นแหละเออก็เลี้ยงเอาเขายกให้
ดีอยู่เอาไปให้ผู้อื่นเนาะพี่เนาะเฮาก็เป็นอันนี้ก็คือว่าเบิ่งกันไปเนาะ
อืม เป็นพี่น้องเป็นลุงเป็นป้าเออขนาดหมาเขายังเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ เป็นหยังเกิด แม่นพี่
เออ
ถ้าว่า มันใหญ่มันหูจักมันก็สิเอิ้นเฮาคือกันมันเออแม่นเฮาเฒ่าไปแก่ไปเฮาต้องเบิ่งเฮาเก่าเนาะพี่เนาะเฮาเป็นคนพี่
เออ เออก็เอิ้นคือแก้มบุ๋มนั่นแหละเอิ้นพ่อเอิ้นแม่ แม่น เออ อันนี้ก็มันเมืองบ่เมืองก็แล้วแต่บุญวาสนาเฮาเนาะเฮาก็บังคับบ่ได้เนาะแล้วแต่เขา
ครับ
ว่าสิโอนนี่ยังเป็นลูกเจ้าของมันก็เฮ็ดยากโพดช่วงนี้
แม่นอยู่ครับพี่
มันต้องแบบว่าอายุยี่สิบปีจังซี่บ่ต้อง บ่ต้องให้
อันนี้จักเดือนแล้วครับพี่
ยี่กำลังได้สองเดือนอืม
สองเดือนอ๋อ
จังได๋ก็ซอยเลี้ยงนี่เด้อเลี้ยงเลี้ยงเป็นบ่
ครับ งงมากเลยพี่เราไม่ใช่กิน
ข้อยเห็นคอมเมนต์เจ้าเจ้าว่าอยากได้ลูกชายคือบ่ขอเจ้าคือบ่เอาเจ้ามาเลี้ยง
ครับ มาขอผมนี่ครับไปเรียนครับ
โอ้ยเอาเจ้าไปเลี้ยงจังได๋ให้เจ้าด่าข่อยดิฮะ
ว่าผมอยากเป็นลูกชายคนอ่อนนะครับ
คันคันเพิ่นบ่ให้ นำเจ้าขออิหยังเขาเขาคันเขาบ่ให้เจ้าสิบ่ด่าเขาติ
ผมก็ บอกไม่ได้แล้วครับ
โอ้ยเนาะ
ไหนนอกครับ
นอนกัดเอา
ครับ
โอ้เนาะ แล้วมื้อนี้สิไปทางใดมื้อนี้
วิธีก็ตั้งยามมาเลยเขาไม่ได้ไปทางไหนครับ
ฮะ มื้อนี้มีมุกอีหยังบ่มื้อนี้
นี่
มี คอนเทนต์อีหยังบ่
ว่าสิ ไปหาคนวัดนะครับว่าสิจะมาถูกไส้คน ไส้สิ่งน้อยหมดเจ้าก่อน
เขามาให้มื้อนี้เลยนี่ยามแลงว่านี่ให้แม่เขาไปก็
โอ้ จังมงครับพี่
จัก
แม่แม่เพิ่นไปกรุงเทพป่ะครับ
เออไปเฮ็ดงานอยู่ระอ่าพัทยา
เนี่ยเนาะพี่เนาะ
เออ
เพราะว่าจะพูดเลย เกิดปัญหา
เฮาซอยใดเฮาก็ซอยเนาะ
แม่ครับ
เออ เฮา
นี่ก็ผมก็
เพลงผู้ใด
ฮะ โอ้พี่เสีย
ป๊าด
แล้วพี่เนาะ โอเค
ได้ช้างเยอะดื้อเลย แกเป็นช้างทับตัวเมียมาก่อนน่ะ ครับ แล้วแก
อืม
เขามาปล่อย จะวิ่งที่ไหนพ้นหรอ
อันนี้พูดถึงเรื่องช้างตกมันพลายเอกสิทธิ์
ไปสิ
เออพลายเอกสิทธิ์แต่ก่อนไม่เป็นอะไรเนาะ
แต่ก่อนไม่เป็นไร
แล้วมาผสมพันธุ์บ่
แก คือแต่ก่อนตอนเราอยู่เชียงใหม่ผสมพันธุ์เยอะ
อายุเยอะ อ่า โอ้ผสมพันธุ์เยอะ
แล้วก็ ติดตัวเมียอะไรเงี้ยเกเร
อ่า เกเรเลย
เกเรก็
กี่กี่ปีแล้วที่ว่าเข้าไม่ได้นี่เข้าเก็บกวาดไม่ได้
เป็นบางปี
เป็นบางปีอีก
เป็นบางปีแต่ว่าปี มันจะมีถ้าถ้าเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านเนี่ย
อ่า
ไปเลี้ยง ไม่เป็นไร
บ้านบ้านอยู่ที่ไหนคะอยู่ใน
ที่ขวาว
ที่เขาวลินอ๋อ
ครับ คือถ้าไม่เจอเนี่ยช้างเยอะๆ
อ่า
ไม่เจอตัวเมียไม่เจอสังคมช้างเนี่ยไม่เป็นไร
อ่า
ครับกวาดได้
อ่า
ไล่ไล่ไล่ให้เขาไปอยู่นู้นเนาะเอายาไปให้แล้วกวาดทางนี้ได้
ค่ะ
แต่ถ้ามาอยู่ได้กลิ่นช้างตูนเยอะๆแล้วโอ้
เออ เข้าไม่ได้เลย
มาทั้งลำ
<laughs> มาทั้งลำเลย
มาแบบไม่เกรงใจอะไรเลย
เออพระเอกสิทธิ์ที่ว่างายาวๆงาไขว้กันนะคะนี่เอองางาใหญ่มากพระเอกสิทธิ์งาใหญ่เหมือน พลายบุญส่งก็งาใหญ่เหมือนกันนะคะนี่พลายบุญส่ง
พลายบุญส่งอยู่ไหน ไหนวันนี้มาขอขี่พลายบุญส่งหน่อยเลยให้ขี่ไหม
เออ เอ้ยจริงเลย
ให้ขี่เหรอ ได้ได้ได้ข่าวว่าซ้อมฉาก
เออเขาเนี่ยซ้อมฉากที่เสียใจอ่ะ
แล้วทำไมต้องแบบวิ่ง วิ่งด้วย
เป็นตัวก็ปัวแล้ว
วิ่งเหรอ บุญส่งเขาสมจริงนะมีเสียงด้วยนะ สมจริง ไหน ดูอะไรอยู่ไหนเอาเดี๋ยวแล้วสมจริงแล้วมีเสียงด้วยไม่ต้องใช้ซาวเลยนะ
บุญทรงโอ้ยเมื่อวาน ก่อนควานพาไปทำอะไรบุญส่งควานเอ้ยควานมาบุญส่งเอ้ยบุญส่ง แล้ว เออทำไมไม่เทควานเตยเลยบุญส่ง อ้าวไหนยกสองขาได้ไหมนี่วันนี้ทำไมไม่โชว์วันนี้ ฮะ <laughs> ให้มาเป็นช้างศึกเขาว่าเออวิ่งป่าลาบเลยควาน บุญส่ง เออถ้าเกิดว่าเอาขวัญเมืองกับเซนสั้นไปนี่จะสูสีกันหน่อยโอ้ยเนาะทำบาปบุญส่งหลาย ต่อไปควานเตอร์เอาไปเทเลยเด้อบุญส่งเด้อ เทแล้วก็วิ่งป่าลาบเลยอย่าให้จับได้ นู่นนะคะพลายทองคำอยู่ทางนู้น เออคนละไซส์กันเลย ความคิดเขาอัจฉริยะมากนะคะควานเตอร์ควานเท โอ้ลมแรงมากเลยนะคะแม่แม่ เขาไปตัดหญ้ามาไว้แล้ว <laughs> เจ้าเจ้าคือยัดในน้ำนั่นฮะ
ผมจะถ่ายคลิปจะนอนเลยครับ พอดีเลยครับเขาพวกเขานอนว่าครับ
เจ้าก็ไปเขาใส่เลยนี่
เออ
ฮะ
อืม ไม่ได้ใส่มาเกิดอะไรครับคือมันเถ่าแล้ว
โอ้ยเนาะ
อะไรอะไร
เจ้านี่ก็เฮ็ดทัวร์เนาะได้เน็กไทว่ามีเน็กไทดิ
ใส่เขามีเขาก็หาอยู่ครับ
โอ้ยเนาะ เอฟ ซี ส่งเสือให้ก็บ่มีเน็กไทมาฝากนี่
ครับ
โอ้ยเจ้าใส่นี่คือเป็น ผู้ใหญ่บ้านแล้วเจ้าคือบ่ลงอบตวังใดๆนี่
ผมไม่อยากให้คนเลือกผมมา
ผมว่าไม่ได้เลือกอยู่แล้ว
เป็นสรุปแล้วเจ้าสิบ่เอาป้ายออกเลยแม่นบ่
บ่ครับ
บัตรคนบ้าไปเลย
โอ้มีเน็กไทแล้วนะคะนี่เออผูกเน็กไท เจ้าอย่ารัดคอเจ้าแน่นเด้อหายใจโบกเด้อนั่น
ผมไงวะนี่
ฮะ ดูเขาผูกเน็กไท เจ้ากับพี่บ้าพี่โบเนาะวันเลยอะ ดู
เตยเงาเนี่ย
ดูยาวกองยาวเลย จะผูกยังสีแล้วบ้างเขาสิจุ้งเจ้านะคอยว่าดิ ฮะ โอ้ยยัดในผม อาบน้ำยังนี่
ยังเขา หามือแล้ว หามือแล้ว เออหนาว ไม่ครับ มื้ออื่นสิลงป่าต้องผมก็สิอาบทีเดียวเล่นละ ก็ตอนเดี๋ยวว่าลงป่ามาดิครับ
จักแล้วลำเพิ่นซื้อบัตรไว้อยู่แต่จักได้มาลงบ่บุ
เออ
เอาบุญส่งไปนำบ่มื้ออื่น
ไปลงป่าบ่ครับ อ๋อ
บ่ได้เอาบุญส่งไปบ่
บ่ครับพี่
โอ้ยอย่าเอาไปเถอะสงสารเขา
เขา
เออ
เอาเขาพี่สั่งไปรวมน้ำบ่
เห็น มหาทองคำเขาว่าให้ทองคำไปเปิดงานเขาว่า
โอ้
เจ้าก็เอาบุญส่งไปเปิดงานดิ
โอ้สั่งเพิ่นสั่งผมบ่ได้คือเพิ่นดอกครับผมเพิ่นเป็นดาราเขาเขาเป็นตัวโกง เขาเป็นตัวตลกแลนออกสายคือ
โอ้เนาะอ่ะอ่ะสำนีละขอบคุณหลายๆจ้ะ
ครับ
โอ้สวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้านเออ
ครับ